ทางการแพทย์เวลาจะรักษากรดไหลย้อนนะครับเขาจะรักษายังไงมาดูกันนะครับหนึ่งข้อที่หนึ่งคือใช้ยา คือยาในรูปแบบแบบนี้เขาเรียกว่าแก้ที่ปลายเหตุทำไมแก้ที่ปลายเหตุมาดูกัน ยายับยั้งการหลั่งกรดมันคืออะไรอ่ะนั่นก็คือเอ่อก็คุณเป็นแผลแล้วก็มีกรดไหลมาอ้าวเราจ่ายยาหยุดไม่ให้หลั่งกรดมันก็จะยังไงฮะมันก็แก้ที่ปลายเหตุคือไม่ให้กรดแต่เราเครียดมากล่ะถ้าเรากินอาหารไม่เป็นเวลาอีกล่ะถ้าเราเอ่อใช้ชีวิตเช่นเป็นพวกแอร์โฮสเตสหรือสจ๊วตต้องบินไปบินมาอย่างเงี้ยเอ่อสมัยนี้เราอาจจะไม่รู้ไปลองไปถามสจ๊วตกับแอร์นะครับเขาจะเป็นโรคนี้เยอะนะครับกรดไหลย้อนเพราะว่าเวลา time zone เขาเปลี่ยนเขาก็กินอาหารมันก็แล้วร่างกายจะบอกว่าร่างกายจะบอกว่าแล้วแล้วเป็นเวลานี่คือเวลาไหนนะครับมันไม่เป็นเวลานะครับดังนั้นการกินยาลดกรดเนี่ยก็จะใช้ยับยั้งยับยั้งการลดกรดเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนทีเดียวนะครับอย่างที่สองคือ ยาลดกรดอันนี้คือแก้ที่โคตรปลายเหตุเลยคือเอ่อเมื่อเราแสบนะครับก็กินเลยผมเจอเคสลูกค้าหรือคนไข้ที่ผมเคยดูแลเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ผมคุณโจรู้ไหมผมแบบเมื่อก่อนนะผมกินยาลดกรดที่เอ่อยาแบรนด์ดังๆอ่ะยาน้ำธาตุน้ำขาวตากระต่าย <laughs> ยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายอะไรฮะเออนั่นแหละนะครับยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายเนี่ยเขากินอาทิตย์หนึ่งสามขวดอ่ะกินอย่างกับน้ำอัดลมกินอย่างกับน้ำอย่างกับกินน้ำหวานอ่ะคือเขาต้องกินเยอะมากนะครับวันหนึ่งเขาสามวันหมดขวดแล้วอะนะครับเขากินเหมือนเหมือนเป็นน้ำหวานเลยเพราะว่าเขาจะแสบไม่ใช่แสบเวลาเดียวเขาแสบเช้าเที่ยงเย็นอย่างเงี้ยเขาก็เทลงไปเทลงไปเทลงไปนะครับการกินยาแบบนี้ต้องกินเกือบทุกชั่วโมงทีเดียวนะครับหรือทุกครั้งที่มีการแสบอกนะครับแล้วมันแก้ที่ต้นเหตุตรงไหนนะนี่คือแก้ที่ปลายเหตุแล้วมียาอะไรที่แก้ต้นเหตุไหมดูไหมครับมีไหมครับไม่มีนะครับดูสิมีลดลดกรดก็ต้องกินตอนมีปัญหาแสบหยุดยับยั้งกรดก็ต้องกิน สี่ถึงแปด สัปดาห์แต่ถ้าเกิดว่าใช้ชีวิตผิดปกติอีกก็จะกลับมาเป็นอีกนะครับในรายที่รุนแรงนะครับเช่นหูรูดมันตีบนะครับเขาก็จะใช้การผ่าตัดนั่นเองนะครับคือต้องทำยังไงก็ได้ให้หูรูดมันปิดสนิทขึ้นนะครับอาจจะใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายถึงว่าโอกาสที่เป็นโรคกรดไหลย้อนแล้วต้องผ่าตัดอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับกรณีใช้ยาอะไรไม่ได้ผลแล้วนะครับเป็นรุนแรงมากนะครับประเภทน้ำย่อยมันไหลขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับแต่ผมจะฝากวิดีโอนี้ไว้เลยนะครับว่าจะเป็นวิธีการปฏิบัติตัวถ้าท่านทำได้นะกรดไหลย้อนก็จะห่างไกลจากตัวท่านไปเลยนะครับการปรับปฏิบัติตัวนะครับนั่นก็คือหนึ่งนะครับดูในภาพเลยนะครับ นี่เป็นกรดไหลย้อนนะครับ ชื่อว่ากรดไหลย้อนนะครับ มันจะย่อยหูรูดเราตอนเรานอนถูกต้องไหมครับ สมมติว่าเรานอนตะแคงผิดท่ากระผิดท่าเนี่ย น้ำย่อยแทนที่มันจะไปอยู่ที่ก้นกระเพาะ มันก็ไหลไปที่หัวกระเพาะ แล้วมันก็ย่อยหูรูดไปทุกทุกคืนนะนั่นเอง วิธีการแก้ไขคือทุกคืนเราควรจะต้องทำให้กรดเนี่ยไม่ไปย่อยที่หูรูดให้มันย่อยอ่าให้มันไปอยู่ที่ก้นก้นกระเพาะนะครับ ดังนั้นการนอนเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องนอนเหมือนในรูปคือต้องยกเตียงให้สูงนะครับ โดยที่ศีรษะจะสูงขึ้นมากกว่า สิบห้า เซนหรือช่วง หกถึงแปด นิ้ว บางคนบอกว่าต้องทำขนาดนี้เลยเหรอนะครับ ต้องเอาสูงขึ้นนะครับ อ่า อันนี้คือเป็นวิธีแก้ที่ของคนที่เป็นหนักนะครับ ที่แบบเลือดออกเอยหรือเป็นระยะสอง ถ้าทำแบบนี้นะครับ ทุกคืนนะครับ แผลคุณจะฟื้น หูรูดกระเพาะของคุณจะฟื้นคืน กลับมาสภาพที่ดีขึ้นนะครับ จะได้ทำให้ให้กรดมันไม่ไหลขึ้นมาโดนหลอดอาหารนั่นเอง อันที่สองคือการปรับพฤติกรรมการทานอาหารนะครับ เช่น พยายามทานอาหารเป็นเวลานะครับ ทานอาหารรสไม่จัด แล้วก็ทานอาหารที่มันไม่กระตุ้นหลั่งกรด เป็นพวกเอ่อของหมักของดอง ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ และข้อที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ แล้วผมขอบอกเลยว่าผมใช้วิธีนี้ทำให้กรดไหลย้อนผมหายไปได้นะครับ ข้อที่สามคือ เลี่ยงการนอนทันทีหลังจากรับประทานอาหารนะครับ เช่น กินแล้วไปนอนเลย หรือกินแล้วก็ชั่วโมงนึงไปนอนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วต้องมีเวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ คุณโจแนะนำ สี่ชั่วโมงครับ สี่ชั่วโมงนะครับ เป็นเวลาที่น่าจะย่อยอาหารเรากินหมดนะครับ แต่จริงๆก็ถ้ามันมากกว่านี้ดีไหมก็ดีนะ เช่น ห้าชั่วโมง หกชั่วโมงก็เซฟเนาะ ดังนั้นถ้าท่านสามารถที่จะปรับในเรื่องของ ถ้าเรา ถ้าเราไม่ปรับเตียง คุณก็ต้องปรับไม่ให้กินอาหารนะครับ ช่วงก่อน สี่ชั่วโมงแล้วไปนอนนะครับ มาไม่กินอาหารเยอะๆในหนึ่งมื้อ เพราะว่าแน่นอนว่าพอเรากินเยอะแน่นอนว่ากระเพาะมันก็จะทำงานหนักแล้วมันจะติดนิสัย ติดนิสัยคือเวลามันหลั่งกรดมันจะหลั่งมาแบบพร้อมรับบุฟเฟ่ต์อะ <laughs> ถ้าท่านเป็นคนประเภทกินบุฟเฟ่ต์ทุกเย็นทุกเย็นทุกเย็น พอไปวันหนึ่งท่านเองอาจจะไม่กินละ แต่ร่างกายก็จะบอกว่า เอ้ยวันนี้น่าจะต้องกินแล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นเวลาที่เรามีอาหารมาเต็มท้องทุกวันเลย เขาก็จะมาหลั่งออกมาอะไรแบบนี้เป็นต้น ดังนั้นก็ควรที่ต้องกินไม่ให้มากนะครับ ก็คือกินในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ แล้วก็เลิกเหล้าบุหรี่กาแฟนะครับ แล้วก็ลดน้ำหนักด้วยสำหรับผู้ที่มีน้ำหนัก เพราะว่ามันจะไปบีบอัดตัวกระเพาะลำไส้เรานะครับ จนกระทั่งมันดันขึ้นไปข้างบนแทนนะครับ นี่ก็คือการปฏิบัติตัว อ่ะ ใครที่นี่ครับที่คิดว่าตัวเองเคยเป็นกรดไหลย้อนแล้วทำเคยได้ทำตามข้อดังต่อไปนี้เนี่ยหกข้อนี้ด้วยบ้าง ช่วยยกมือนิดนึงครับ ช่วยพิมพ์หนึ่ง ใครเคยปฏิบัติตัวแล้วแก้ไขกรดไหลย้อนจนหายบ้าง กดหนึ่งครับ ถ้าใครรู้สึกตอนนี้ยังเป็นอยู่แล้วไม่ได้ไม่รู้วิธีเลย ตอนนี้ยังเป็นแสบอยู่กดศูนย์ครับ พี่ปูเป้ยังเป็นใช่ไหมครับ โอเคแปลว่าข้อนี้ช่วยนะ พี่ปูเป้ยังเป็นเนาะ โอเคนะครับ ใครในที่นี้ที่ยังเป็นกรดไหลย้อนอยู่และยังหาทางแก้ไม่ได้ช่วยกดศูนย์ครับ ผมจะได้ลงไปเลยอ๋อก้อยเป็นยังไม่หายสนิทค่ะ ทำตามนี้ดีขึ้นครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เทียนไม่เคยเป็นกรดไหลย้อน อายุยังน้อยไงเทียน อีกสิบปีไม่รอด <laughs> ถ้ายังใช้ชีวิตแบบนี้ <laughs> เออ อายุน้อยก็อย่างนี้แหละ โรคก็ไม่เป็นนะครับ อ๋อ กวางก็เป็นนะครับ กวาง เอ่อ น้ำย่อยไม่รู้จะย่อยอะไรกวางแล้วนะ <laughs> กวางกินน้อย <laughs> ใส่เสื้อผ้าแน่นเกินไป อันนี้ก็เกี่ยวนะครับ อ๋อ พี่ระดาก็เคยเป็นเนาะ โอเค อันนี้เป็นแนวทางในการปฏิบัติที่ดีมาก แล้วผมจะมีวิธีการที่พิเศษขึ้นมานะครับ หนุนหมอนนอนสำหรับคนที่เป็นระยะสองหรือระยะสามนะครับ อันนี้ อ๋อ อาจใช้ตากระต่าย พับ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 เนาะ เทียนเรียนรู้วันนี้แล้วไปสอนคุณแม่ได้นะครับ กินนานๆไม่ดีนะ เอ่อ ยาธาตุมันก็เป็นยาสามัญที่กินได้ แต่กินนานๆมันก็ไม่ดีนะครับ ติด มันจะติด แล้วก็รวมทั้ง เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ มันไม่ได้ มัน มันควรจะเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ ยามันไม่ใช่ธรรมชาตินะครับ ยามันก็ควรจะกินเมื่อจำเป็นเท่านั้นนะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.